OTOPขายดี SME ขายรวยนะครับ
SME ขายรวย
รายการนี้นอกจากจะให้ท่านได้มีโอกาสมาโฆษณาประชาสัมพันธ์ธุรกิจแล้วนะครับ เรายังเรียนเชิญท่านมาแบ่งปันกลยุทธ์ประสบการณ์ความคิดนะครับ เพื่อเป็นประโยชน์กับนักธุรกิจท่านอื่นๆด้วยนะครับ ผมมีข้อคิดดีๆมาฝากในช่วงแรกก่อนนะครับ เขาบอกว่า แปด คุณสมบัติสำหรับเถ้าแก่เพื่อสร้างกิจการมั่นคงต้องเป็นคนแบบนี้ หนึ่ง วางแผนทุกครั้งก่อนลงมือทำ สอง ทำบัญชีรายรับรายจ่ายอย่างเคร่งครัด สาม ทำทีละอย่างครับวางแผนก่อน สี่ ต้องมีจุดยืนที่ชัดเจนในการทำธุรกิจ ห้า รู้จักการทำงานเป็นทีม หก บริหารจัดการเวลาให้เป็น เจ็ด รู้จักรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่นโดยเฉพาะลูกค้า และ แปด สุดท้ายคือมั่นใจและกล้าแสดงออกนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เชิญแนะนำตัวเลยครับ
ครับมนตรีนะครับบูชิกานนท์ครับอ่าประกอบธุรกิจร้านอาหารญี่ปุ่นนะครับ RamenMachi นะครับ
ครับ
ครับอ่าอยู่ที่สาขากรุงเทพครับผมสาขาแรกเราอยู่ที่ราชบุรีครับอยู่ริมน้ำอ่าแม่กลองครับตลาดเก่าโคยกีครับผม
ครับจากสาขาที่หนึ่งที่ริมน้ำแม่กลองที่ราชบุรี
ครับผม
ตลาดเก่า
โคยกีครับ
โคยกีนะฮะสาขานั้นประสบความสำเร็จจึงเกิดเป็นสาขาที่สองที่กรุงเทพ
ครับ ครับผม
จุดเด่นของราเมงมาจิคือ
คือน้ำซุปแล้วก็ตัวหมูชาชูที่เรา อ่าทำเองกับมือเลยนะครับ
ครับ
แล้วก็หมักต้มอย่างดีครับ
นะ หมักต้มอย่างดีนี่คือสาขาที่ราชบุรี
ต้มอย่างดีเลยนี่คือสาขาที่ราชบุรีครับวิวสวย
นะครับ วิวสวยบรรยากาศดีอาหารอร่อยนะครับหน้าตาร้านเป็นแบบนี้
อ่า ครับผม ครับ
เดี๋ยวมาทำความรู้จักกันนะครับประสบความสำเร็จแล้วจึงมาต่อยอดที่กรุงเทพนะครับ ตอนนี้ไปขอบคุณผู้ให้การสนับสนุนรายการครับขอขอบคุณ iTop Plus ผู้นำด้านการตลาดออนไลน์ครบวงจร เอเชียนโซล่าผู้จำหน่ายติดตั้งระบบพลังงานแสงอาทิตย์ครบวงจร ไทยเฮิร์บบิท ดอท คอม คิดถึงขายส่งสมุนไพรคิดถึงไทยเฮิร์บบิทสิริมงคล Property ที่สุดของความคุ้มค่า แสงรุ่งเกษตรอินทรีย์เพื่อวิถีเกษตรกรรมที่ยั่งยืน อาริออนน้ำหอมติดรถยนต์จากบัลแกเรียโดยวาซาบิช็อปนะฮะติดต่อโฆษณาเข้ารายการได้เลยที่เบอร์โทรที่ปรากฏหน้าจอนะครับอ่ะเชิญเลยฮะ
ครับ
ราเมงมาจิ
มาจิครับผม
สาขาหนึ่งราชบุรียอดขายต่อเดือนเท่าไหร่ฮะ
เอ่อเยอะอยู่
ประมาณ
<laughs> ประมาณสัก เป็นเป็นเป็นจำนวน
หลัก
หลักแสน
โอ้นะยินดีด้วยนะฮะลูกค้าไปที่นั่นแล้วจะสั่งอะไรเป็นเมนูพิเศษ
หลักแสน เอ่อราเมงต้มยำน้ำข้นซึ่งเราอันนี้คือพี่น้องที่ทำกันครับ
นี่คือ อ๋อนะฮะ
อ่ามีสี่พี่น้องที่ทำกันอยู่
อ่าละครับที่ราชบุรีนะฮะ
ครับผม ราชบุรีครับ
อธิบายตามภาพเลย
ฮะฮะอันนี้ก็เป็น
นะ อุตสาหกรรมในครอบครัว
ใช่ครับ
นะครับสี่พี่น้อง
สี่พี่น้อง
นะครับทำราเมงได้สูตรมาจากไหน
สูตรมาจากเพื่อนอีกทีครับทำกับเพื่อนก่อนหน้านี้แล้วก็ อ่ามาปรับปรุงเป็นสูตรของเราเองนะฮะ
อ่า นะครับเมนูที่เป็นเมนูขายของเรานี่คือ
ครับ นี่คือหมูชาชูครับราเมง น้ำซุปทงคัตสึฮะ
อืม
หมูชาชูนี่เราต้ม
ชาม
ต้มเองเคี่ยวเป็นชั่วโมง
ครับอธิบายเลยฮะอธิบายเลยชามเท่าไหร่ฮะ
อืม ฮะฮะ เอ่อตอนนี้ที่ราราชบุรีนี่จะขายชามละสี่สิบเก้าครับเริ่มต้นนะฮะสี่สิบเก้า
อืม
ห้าเก้า หกเก้า
อืมนะฮะ
ฮะ
นี่คือราชบุรีนะฮะ
ที่ราชบุรีฮะนี่ต้มยำน้ำข้นครับ
โอ้โหน่าทาน
ปลาต้มยำน้ำข้น
นะอ่ะ
นี่กุ้งครับกุ้งต้มยำน้ำข้นน้ำจะ จิ๊ดจ๊าดสะใจ
สูตรน้ำของเราเนี่ย
อืม
เล่านิดนึงว่าเราได้มายังไง
ก
อ็ภิเษกยังไง คนที่เขาถ่ายทอดไว้ให้
เอ่อพิเศษ ลองเราเราก็ปรับให้เข้ากับคนไทยอะนะครับลองผิดลองถูกมามาก็เยอะครับผม
ครับ อืมนะฮะ
จนจนเข้าจนลูกค้าบอกว่าเออโอเคละรสนี้แหละ
อืม
อือฮึ
นะฮะโอเควันนี้มาพูดถึงสาขา
สาขากรุงเทพครับเปิดใหม่ที่กรุงเทพครับ
กรุงเทพนะผมจะ ไล่ไปเรื่อยๆนะฮะคุณผู้ชมครับแต่ก็มีเหมือนที่ราชบุรี
ครับผม มีเหมือนครับมีเหมือนทุกอย่างเลย
ทุกอย่างเลย นะครับอ่ะไปดูกรุงเทพกันบ้างตั้งอยู่ที่ไหนฮะ
ก็กรุง ครับ กรุงเทพจะอยู่ที่ถนนประชาชื่นนนทบุรีซอยแปดครับฝั่งตรงข้ามมหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิต
อ๋อนะฮะอยู่ตรงข้ามกับมหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิตตรง
ครับผม อ่าฮะ ธุรกิจบัณฑิตครับ
คลองประปา
คลองประปาครับ
อ่ะไปดูหน้าตาเป็นแบบนี้ครับ
ครับ อ่าฮะ
นะครับเจาะกลุ่มนักศึกษาวัยทำงาน
เจาะกลุ่มนักศึกษาคนทำงานใช่ครับพนักงานบริษัทแถวนั้นก็มีครับ
ทานง่าย ครับการทำร้านบะหมี่ญี่ปุ่นนะครับส่วนผสมส่วนวัตถุดิบเป็นเรื่องสำคัญ
สำคัญครับ
อธิบายตรงนี้ครับ
แล้วก็ วัตถุดิบหนึ่งสำคัญมากว่าต้องสดนะฮะแล้วก็
อ่า
เรื่องส่วนผสมเรื่องการปรุงให้ถูกปาก
ครับ
นะฮะจริงๆถ้าตามสูตรเดิมเป๊ะๆมันจะไม่ถูกปากกับคนไทยเราก็มาปรับ ปรับให้เข้ากับ อ่ารสชาติรสลิ้นของคนไทยมากขึ้น
อืม
อย่างเราจึงได้มีเมนูเพิ่มขึ้นมาเป็นต้มยำน้ำข้นนะ
แกงกะหรี่เน้นไหม
แกงกะหรี่ก็เน้นครับเราก็ผสมระหว่างไทยกับญี่ปุ่น
อืม
อือฮึ
จนเกิดเป็นรสชาติประมาณไหน
ผสม ใช่ก็ รสชาติก็จะกลมกล่อมจะเผ็ดนิดๆนะฮะแล้วก็หอมหอมเครื่องแกงกะหรี่ไทยมากมากกว่าทางญี่ปุ่นนิดนึง
อืม
นะฮะ
ครับอ่ะ อันนี้คือ
อันนี้ละราเมง โชยุครับหน้าหมูชาชู
อืม
ครับผม อันนี้หมูทอดครับราเมงหมูทอด
เล่าตามเมนูเลยนะครับ
อ่าแล้วต่อเมนู
อ่ะการทำร้าน RamenMachi ให้ประสบความสำเร็จคุณต้องมีวิธีการยังไงนะครับในการบริหารขอแชร์นิดนึงนะครับระหว่างนั้นดูภาพประกอบไปด้วยนะจะได้น่าทาน
ฮะฮะฮะจริงจริงๆแล้วเราเราก็เริ่มได้ไม่นานนะครับแต่ทีนี้ส่วนหนึ่งคือเราสอบถามลูกค้า
ครับ
ความอร่อยถูกปากของเขามากกว่าเราปรับสูตรให้เข้ากับกับลูกค้าในแต่ละพื้นที่
ถามตอนไหนอะลูกค้ามาทานปุ๊บเนี่ยตอนจะออกจากร้านนี่คุณถามเลยเหรอ
นะฮะ ถามเลยพนักงานเราจะถาม
ถามว่า
ถามว่าอร่อยไหมคะต้องปรับปรุงอะไรไหมคะตรงนั้นแหละ
ลูกค้าจะตอบประมาณไง
ลูกค้าจะตอบ จะตอบประมาณว่า
สมมติลูกค้าตอบประมาณ
อร่อยหรือไม่อร่อยหรือว่าเค็มไปเปรี้ยวไป
อ๋อ บันทึก
บันทึก
นะฮะ
พอพอตกเย็นเราก็จะมาคุยกันเอ๊ะวันนี้มีคอมเมนต์อะไรบ้าง
อ๋อคำถามครับ อืม
อย่างเช่นน้ำอย่างเงี้ยครับที่ราชบุรีเอ่อ
ครับ ฮะ
มันจะมีน้ำนะครับเรา
ยกตัวอย่างเลยฮะไม่เป็นไร
อย่างเช่นชาเขียวอย่างเงี้ยฮะที่ราชบุรีจะกินเข้มมากแต่คนกรุงเทพจะ
ฮะ อ๋อ
กินไม่เข้มมากแล้วก็ไม่หวานมาก
อ๋อนะฮะ
อ่า อันนี้เราก็ต้องมาปรับ อ่าให้เข้ากัน
ลูกค้าร้อยคนก็ความต้องการร้อยอย่างแล้วคุณหาจุดยืนยังไงอ่ะ
ก็ปรับจนไม่มีคอมเมนต์หรือน้อยที่สุด
อื
อือฮึ
มนะฮะ ก็คือนำความต้องการของลูกค้านำคอมเมนต์ของลูกค้าเนี่ยมาปรับนะครับ
ใช่ใช่ แต่แต่ไม่ใช่ถึงจะเปลี่ยนสูตรไปเลยนะฮะ
ฮะอ่ะ
ก็เป็นสูตรกลางๆอันนี้เป็นราเมงชามยักษ์
อ่ะโอเคทีนี้ก็คำถามนี้เหมือนเดิมนะฮะ
ฮะ ครับ
ราเมงมีขายมากมาย
ฮะ
ทำไมต้อง RamenMachi
ก็ของเรานี่เราคิดว่ามันเป็นสูตรที่เข้ากับ เข้ากับคนไทยมากที่สุดอืมเราจะปรับลิ้น ปรับรสชาติให้เข้ากับคนไทยนะฮะ
อืมนะฮะราเมงมาจินิยามของเขาก็คือราเมงญี่ปุ่น
ญี่ปุ่นสไตล์
ที่ตอบโจทย์ความต้องการ ความอร่อยของคนไทย
ใช่ครับ
นะครับโดยที่ยึดเอาความต้องการของลูกค้ายึดเอาความเห็นติชมของลูกค้านำมาพัฒนาปรับปรุงสูตรรสชาติเลย
ลูกค้า ก็ฝาก RamenMachi ครับทั้งสองสาขาทั้งที่ราชบุรีแล้วก็ที่อ่ากรุงเทพนนทบุรีซอยแปดครับ
โอเคครับขอบคุณคุณมนตรีบูชิกานนท์จากบะหมี่ญี่ปุ่นราเมงมาจิขอบพระคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
แบบนี้เลยนะฮะถ้าคุณอยากทานราเมงนะฮะที่อร่อยและตั้งใจก็ไปที่ บะหมี่ญี่ปุ่นราเมงมาจิแบบนี้ OTOPขายดี SME ขายรวยครับ
SME ขายรวย